เพื่อนๆวันนี้ผมจะมาเล่นนะครับ Pocket Edition นะ อี พี สอง part สองนะ คือผมก็คราวที่แล้วผมได้จะบอก skin ใช่ไหม นี่ครับ skin ผมนะ คันนี้ก็เป็น skin นี้หรอกฮะ แต่ไอ้ skin เสื้อไนกี้ผมนี่มันเกิดความผิดพลาดฮะ ก็เลยขอใช้ skin นี้ไปก่อนนะ ถ้าถามว่าผมจะใช้ skin ไหมใช้ skin ไนกี้ผมบอก ไม่ใช้นะ ผมว่า skin เนี้ยเท่ดีอ่ะ เอา skin ไนเก้ไนไนกี้ไนเก้เออไนเก้แหละวะ ทุย เฮ้ย เวลามันนั่งหยอดตูดมันยังไงไม่รู้ มันตัวอะไรกันนะ โอเค แล้วก็จะมาเอาชีวิตรอดกันนะเอาชีวิตรอดรอดรอด ผมจำได้นะเออผมได้ไปตกปลามาละข่าวดี เนี่ยอันนี้นะผมมันคืออะไรไม่รู้นะ คือผมไปตกปลามาได้นะก็ลองเล่นผมก็ได้ลองเล่นไปนิดนึงนะเอ้ย คือขนแกะก็ได้เขาไปเหรอ เออนี่คือผมไม่ได้โปนะฮะ แต่ก็ถ้าจะทำคลิปโปนี่ผมจะสอนโปแน่นะ อืมผมคือการโปรไหมครับแบบไม่ต้องใช้อะไรนะ โอ้ยมัน อ๋อผมจำได้ครับผมผมเคยตกอยู่ แล้วผมได้เจ้านี่นะ ผมคือผมคนจะผมจะไม่โกงอะ เราจะเล่นไปด้วยกันเลยนะ เอาไปตกปลาแป๊บ มันอาจจะน่าเบื่อนะการตกปลาอาจจะรอนานก็ขออภัยด้วย คือผมจะยังไม่ตัดผมคือผมจะยังไม่ ตกปลาครับ เล่น เฮ้เวลาดูดู โดเรเอมอนทุยคนละเรื่อง ไหนครับ Pocket Edition นะเพื่อน มันไม่ใช่โปเกมอนอย่างที่เจ้าคิด ทำอะไรกันตัวกันนะ อุ้ย เอ้ยช่วยด้วยเจ้าแก ข้าจะไม่ฆ่าเจ้านะเพราะ ข้าข้าข้าเอ่อเพราะข้าได้ แกะครบ ครบสามตัวแล้ว เมื่อกี้เท้าใครวะ นี่มันเงาใครกันเนี่ย โอ้หนูเจ้านี่นี่นะแฮะแฮะ ไอชู แฮะ คือผมได้ค่ะดีครับผมจะทำกับดักสัตว์นะ ผมจะต้องไปทำกับดักสัตว์ เราอาจจะได้กับดักซอมอาจจะได้ซอมบี้ก็ได้นะกับดักสัตว์ คือผมจะสร้างบ้านใต้ดินนะ ก็อย่างที่บอก จะสร้างใต้บ้านใต้ดินแล้วจะมาขุดไม้ทำไม ทำเพื่ออะไรวะ หิววะ กินแป๊บ โอ้ยกินลูกตาแมงมุมอร่อยวะ มึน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  อย่าเครียดอย่าเครียด โอ้ยลืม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  อืมไม่ใช่ ไม่ใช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 ่ เดี๋ยวอุปกรณ์การสร้างบ้านของเรา อุ้ยไม้เยอะ คือผมบอกแล้วผมไม่ได้โปนะ อีจะอ้วก ปวดอ้วกว่ะ เขาจะอ้วกเขาจะอ้วกใครได้ชอบ มันใช่เวลาเล่นมั้ย ใช่สินั่นนี่เราเล่นอะไรอยู่เนี่ย มาครับพ็อกเก็ตหรือ หรือมาครับขี้กันเลย คือผมจะสร้างบ้านใต้ดินนะ คือชั้นนี้ทำไปอะไรดีเนี่ย อืม จะทำเป็นอะไรดีวะ คือจะทำอะไรดีเป็นดีอะไรดี <coughs> ก็ เออผมจะพยายามพูดเสียงแข็งขึ้นนะ ก็คือว่าโอ้พูดยังไงวะ ครับผมผม ไม่ใช่อะ สวัสดี สวัสดีครับ ยังไงวะ อยากลองพูดเสียงแข็งๆว่ามันดูแบบเด็กปัญญาอ่อนยังไงไม่รู้นะ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปบ้างเลย สวัสดีครับ เอาใหม่สวัสดีครับเอาใหม่สวัสดีครับเออครับครับครับ สวัสดีครับพบกับผมนะ ดีไหมวะ หาอาหารแป๊บ สวัสดีครับพบกับผม นะ คือผมจะมาตกปลาในแอ่งเล็กๆนะบึงเล็กๆบึงเล็กๆก็มีประโยชน์บึงเล็กๆก็มีประโยชน์ ใครเล่นอะไรกับบึงวะ เฮ้ยใครทำบึงข้าเนี่ย อืมตัวเองบอกว่าตัวเองทำอะ เลขขอเช็คนะว่ามันกี่นาทีแล้วห้านาทีก็แค่ต่อไป คือพานี้ผมขี้เกียจเล่นแล้วอ่ะอยากจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะ ผมจะได้รีบมาสอนโปรไหมครับเร็วๆเนี้ย เอาผมจะปิดท้ายด้วยการตกปลาหนึ่งตัวแล้วกัน มันคงจะไม่มาหรอกมั้ง เอาบ่อนี้แหละมันไม่ค่อยมีลมแรง ลมแรงพอง เฮบลาบุลืบุลื เอาใหม่เอาใหม่สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ไม่เอาอะ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพบกับผมนะครับต่อสเกมเมอร์นะ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมนะครับต่อสเกมเมอร์นะวันนี้เราจะมาพูดแบบนี้อ่อนปะ สวัสดีครับพบกับผมนะครับ สวัสดีครับพบกับผมนะ คือมัน work ไหมวะ คือเสียงการพูดแบบเนี้ย นี่ผมแค่ทดสอบเสียงนะ คือพาหน้าเราจะมาทำฟาร์มนะ โอ้ยอ้าวตกปลาหรือตกอะไรวะ เฮ้ยบุราบุลืบุลื โดละเอมอน เดบุราบุลืบุลื นะ น่าเบื่อวะ กว่าจะได้แต่งคลิปกว่าจะอะไร ดูสิ มันได้ปลาจะมา โอมจงเงยขึ้นมาเอ้ย เมื่อกี้ตัวอะไรวะ ลอย อืมทอดทอดทอด ข้างในคิดจะตกได้ปลาปักเป้าเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทอดไม่ได้ฮะพอ พอทอดไม่ได้ What the fuck say คือทำงานคือมันทอดไม่ได้ฮะ คือ คือ ผมลองวิ่งเล่นก่อนนะ เดี๋ยวมันอาจจะกินก็ได้ ตะพิญญา อยากตะพิญญา ต้องทำอย่างให้แข็งแข็งสิวะ โอเคนะครับตอนนี้ ผมก็ได้ เออแดกว่ะ มันปกตินั่นแหละดีสุดละ โอเครู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว โอเคไปกินกัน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  แอร์ในเวลามามัม ในเวลามาโอ๊ยกินได้ด้วย อุ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย ข้าสัญญาว่าข้าจะไม่กินมันอีกต่อไป เฮ้ยมันทำให้ข้ามึน เก็บของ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  นี่มันอะไรกัน เป็นไปไม่ได้ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ มีทางเดียว มีเพียงทางเดียวเท่านั้น ที่เราช่วยตัวเองได้ นั่นก็คือ เดี๋ยวแป๊บนึง คือการอะไรวะ ไปโทษโทษโทษ เบรก อืม ไม่มี สาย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  สายใกล้มืดใกล้มืดใกล้มืดมืดใกล้มืดแล้วใกล้มืดแล้วใกล้มืดแล้วมาแล้วโมนะโมโต โมตูด อ้าวเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่คลิปนี้ผมจะปิดท้ายด้วยการตายเสร็จอุบัติ มีสายหรือเปล่า เฮ้เพื่อนมีสายหรือเปล่า คือช่วยเพื่อนในมีสาย ก็บอกกันได้นะ ฉันจะจมน้ำ ฉันจะเสียเพื่อเพื่อแผ่นดิน เยี่ยม เฮโบลาบุลือบุลือ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดซับกดตัวกดอะไรก็ได้จะกดตัวอะไรก็ได้นะ กดแชร์ กดซับ กดบุญก็ได้นะ นะขอจบคลิปแค่นี้เอ๊ะกดแชร์กดซับ กด subscribe ไม่งั้นข้าจะเหยียบเจ้า กดแชร์ด้วยนะชมเด้อ